จงเป็นตัวของตัวเองนะคะ รักสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้น เราอยากทำอะไรเราก็ทำนะคะ เราต้องเป็นตัวของตัวเอง เราอย่าไปแคร์คนอื่น สิ่งที่เราอยากทำให้ลงมือทำเลยนะคะ ตั้งความหวังไว้ เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่เราสามารถสร้างอนาคตของเราได้ ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าอนาคตเราอยากมีเงิน 10 ล้าน 100 ล้าน 1,000 ล้าน เราสามารถสร้างอนาคตของเราได้ ใช่ไหมคะ เราไม่ต้องรอ อดีตผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ อนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราก็ยังไม่ต้องไปกังวล แต่เราสามารถสร้างอนาคตได้ ใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องทำ เราต้องอยู่กับปัจจุบัน เราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ แล้วเราต้องรู้ว่าเราจะทำอะไร เราตั้งเป้าหมายไว้ แล้วเราให้เราลงมือทำ เป้าหมายเราต้องใหญ่พอ เป้าหมายคืออะไร เราอยากได้เงินเท่าไหร่ อนาคตเราอยากรวยเป็นมหาเศรษฐี อยากได้เงิน 10 ล้าน 100 ล้าน 1,000 ล้าน เราสามารถทำได้นะคะ แล้วนั่นแหละคืออนาคตที่เราสามารถสร้างเองได้ ไม่ต้องรอให้อนาคตมาสร้างให้เรา แต่เราสามารถสร้างอนาคตของเราเองได้ ด้วยสองมือของเราเอง ด้วยความคิด ด้วยสมองของเรา แล้วก็ลงมือทำ ทำทันที ทำต่อเนื่อง ทำตลอด ตรงต่อเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญ ต้องกล้า ใจกล้า ใจกล้าหน้าด้านเอาไว้ ได้แน่นอน 100% นะคะ โอเค ฝากเอาไว้ให้คิดนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพจครูติ๊กด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ